ต่อไปแบบฝึกหัด แปดจุดสาม หน้า สี่สิบห้า ข้อ สาม นะคะ เขียนรูปตามข้อกำหนด ข้อที่หนึ่งนะคะ จุด L เป็นจุดตัดของส่วนของเส้นตรง บี ซี และรังสี จี ที นะคะ เราก็จะมาวาดส่วนของเส้นตรง บี ซี จากสัญลักษณ์ข้างบนนะคะ จะเป็นเส้นที่ไม่มีหัวลูกศรนะคะ ส่วนของเส้นตรง บี ซี นะคะ ต่อไปค่ะ ตัดกับรังสี จี ที ที่จุด L นะคะ เราก็จะวาดรังสี จี ที นะคะ รังสีนะคะ จะมีหัวลูกศรข้างหนึ่งนะคะ โดย G นะคะ จะอยู่ที่จุดปลาย ส่วน T นะคะ จะอยู่ที่หัวลูกศรนะคะ ต่อไปค่ะ L เป็นจุดตัดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตัดนะคะ ข้อที่สองค่ะ รังสี ที พี กับรังสี ที ยู อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกัน เรามาวาดรังสี ที ยู ก่อนนะคะ จุดปลายคือจุด T นะคะ อีกข้างหนึ่งเป็น U นะคะ ได้เป็นรังสี ที ยู ต่อไปค่ะ รังสี ที พี อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกับรังสี ที ยู จุดปลายคือจุด T เหมือนกันนะคะ ดังนั้นอีกข้างหนึ่งค่ะ เราก็จะเขียน หัวลูกศรนะคะ และเติมจุด P ลงไปนะคะ บนแนวเส้นตรงเดียวกัน เราก็จะได้รังสี ที พี ที่อยู่บนแนวเส้นตรงเดียวกับรังสี ที ยู นะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ เส้นตรง เอ บี ตัดส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่จุด X และตัดรังสี อี เอฟ ที่จุด Y เราจะวาดเส้นตรง เอ บี ก่อนนะคะ ถ้าให้เส้นนี้นะคะ คือเส้นตรง เอ บี ต่อไปนะคะ ตัดกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี ที่จุด X วาดส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะคะ ตัดกับเส้นตรง เอ บี ส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะคะ ตัดกันที่จุด X นะคะ ต่อไปค่ะ และตัดกับรังสี อี เอฟ ที่จุด Y เส้นตรง เอ บี นะคะ ตัดกับรังสี อี เอฟ ที่จุด Y เราก็จะมาวาดรังสี อี เอฟ นะคะ จุดปลายคือจุด E นะคะ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็น F ได้เป็นรังสี อี เอฟ นะคะ ตัดกันที่จุด Y นะคะ ต่อไปข้อ สี่ ค่ะ ส่วนของเส้นตรง พี ดับเบิลยู รังสี พี เอส และเส้นตรง เอ็ม เอ็น ตัดกันที่จุดเดียวกันนะคะ เราก็จะวาดส่วนของเส้นตรง พี ดับเบิลยู ก่อนนะคะ ส่วนของเส้นตรง พี ดับเบิลยู กับรังสี พี เอส รังสี พี เอส จุดปลายคือ P เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเริ่มจากตรงนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะก็จะเป็นจุด S ต่อไปค่ะ ตัดกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น ที่จุดเดียวกัน เส้นตรง เอ็ม เอ็น ค่ะ ตัดกันที่จุดเดียวกันนะคะ ตรงนี้คือจุดตัดนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ จากรูปเติมคำตอบ มีรูปมาให้นะคะ จากรูปนะคะ ก็จะมีเส้นตรง โอ พี นะคะ ตัดกับรังสี วาย คิว ที่จุด X นะคะ และตัดกับส่วนของเส้นตรง แซด วาย นะคะ ที่จุด Z มาดูข้อหนึ่งนะคะ ส่วนของเส้นตรง แซด วาย และรังสี วาย คิว ตัดกันที่จุดใด ส่วนของเส้นตรง แซด วาย คือตรงนี้นะคะ ตัดกับรังสี วาย คิว ซึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ตัดกันที่จุดใด ตรงนี้นะคะ คือจุดตัดของส่วนของเส้นตรง แซด วาย และรังสี วาย คิว คำตอบก็คือจุด Y นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง เส้นตรง โอ พี และรังสี วาย คิว ตัดกันที่จุดใด เส้นตรง โอ พี คือตรงนี้นะคะ และรังสี วาย คิว คือตรงนี้ค่ะ ตัดกันที่จุด X ข้อสามค่ะ ส่วนของเส้นตรง แซด วาย และเส้นตรง โอ พี ตัดกันที่จุดใด ส่วนของเส้นตรง แซด วาย คือตรงนี้ค่ะ เส้นตรง โอ พี คือตรงนี้นะคะ ซึ่งจุดที่มาตัดกันคือจุด Z นั่นเองนะคะ ข้อสี่นะคะ ส่วนของเส้นตรง แซด วาย ยาวกี่เซนติเมตร ให้นักเรียนใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวนะคะ ส่วนของเส้นตรง แซด วาย คือตรงนี้นะคะ ครูวัดมาให้แล้วนะคะ ได้ความยาวเท่ากับ ห้าจุดสาม เซนติเมตร ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ส่วนของเส้นตรง วาย เอ็กซ์ ยาวกี่เซนติเมตร ส่วนของเส้นตรง วาย เอ็กซ์ คือตรงนี้นะคะ ยาวทั้งหมด สองจุดเก้า เซนติเมตรค่ะ นักเรียนลองใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ